สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญเงินตราต่างประเทศ พร้อมกับอัปเดตหรือแจ้งข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ในราคาของเหรียญเงินตราต่างประเทศที่มีมูลค่าสูงและหายากนะครับ ซึ่งทางทีมงานของช่องเราได้ ไปค้นคว้าหาข้อมูลมาเพื่อนำเสนอให้แก่ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้นั้นก็จะมีเหรียญที่ หายากอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่มีมูลค่า หลักแสนหรือหลักล้านนะครับ มานำให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน เพื่อ เป็นประโยชน์ในการเก็บสะสมหรือว่าหากท่านใดมีเก็บสะสมอยู่ ในปัจจุบันก็สามารถมาเปรียบเทียบกับราคาที่ซื้อขายกันในปัจจุบันได้นะครับ ก็หวังว่าช่องเล็กๆของเราจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านในการนำเสนอความรู้สาระต่างๆให้ทุกท่านทราบนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆสำหรับทีมงานของเราด้วยนะครับ เหรียญที่หายากมากๆนะครับ เป็นเหรียญที่ มีผู้สะสมเหรียญเงินตราต่างประเทศต้องการเป็นอย่างมากนะครับสำหรับเหรียญนี้ ซึ่งราคา ที่ซื้อขายกันไปนะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองพันห้าร้อยยี่สิบหก บาทนะครับ ราคาเหรียญนี้เหรียญเดียวอยู่ที่ หนึ่งแสนสองพันห้าร้อยยี่สิบหก บาทนะครับ ก็เป็นเหรียญที่ มีความต้องการของนักสะสมอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่หายากนะครับ มาดูเหรียญสุดท้ายนะครับที่มีมูลค่าราคาสูงนะครับสำหรับเหรียญนี้ก็จะดู แปลกๆนิดนึงนะครับ เพราะเป็นเหรียญ โบราณนะครับ เป็นเหรียญที่มีรูปแบบโบราณยังไม่มี ทักษะการผลิตเหรียญที่เหมือนปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่ง เห็นธรรมดาแบบนี้นะครับ ราคาก็สูงพอสมควรนะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ ราคา ก็เป็นที่ต้องการของนักสะสมนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทยี่สิบเจ็ดสตางค์นะครับ ซึ่งเป็นราคาที่ซื้อขายกันไปนะครับ เมื่อไม่นานมานี้นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญ ที่ หายากมากๆอีกหนึ่งเหรียญนะครับสำหรับวันนี้ก็ครบแล้วนะครับ เหรียญที่มีมูลค่าราคาสูงที่ทางช่องของเราได้นำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับ พบเจอที่ไหน ก็สามารถเก็บสะสมไว้ได้เพื่อเพิ่มมูลค่าในอนาคตนะครับ เหรียญต่อไปนะครับที่ท่านได้ชมกันอยู่นี้ก็เป็นเหรียญปี สองพันสิบหก นะครับเหรียญปี สองพันสิบหก มีเอกลักษณ์สวยงามนะครับขอบด้านข้างนะครับ มีลวดลายที่ โดดเด่นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับขอบด้านข้าง ด้านหลังของเหรียญนะครับด้านหลังของเหรียญ เหรียญนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่มีเสน่ห์อีกหนึ่งเหรียญนะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบ ก็สามารถเก็บสะสมได้นะครับราคายังไม่แพงนะครับสำหรับเหรียญนี้ ราคาอยู่ที่หลักร้อยต้นๆนะครับหลักร้อยต้นๆราคายังไม่แพงมากนัก ซึ่งสามารถหาได้ทั่วไปนะครับ มาดูเหรียญนี้นะครับมีลักษณะที่โดดเด่นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับแต่ว่า เหรียญนี้ก็ เป็นเหรียญที่เก่านะครับมีสภาพการใช้งานจะมีสนิมอยู่นิดนึงนะครับมีสนิมสึกกร่อนตามกาลเวลานะครับ นี่ด้านหลังของเหรียญก็จะมีลักษณะโดดเด่นนะครับ ราคาก็อยู่ถ้าใหม่สภาพใหม่สวยๆก็จะอยู่ที่หลักร้อยต้นๆนะครับ สำหรับเหรียญนี้ ท่านที่ชื่นชอบก็สามารถหาเก็บสะสมได้นะครับราคายังไม่สูงเท่าไหร่นะครับ เหรียญต่อไปก็เป็นเหรียญที่มีสภาพการใช้งานสึกกร่อนตามกาลเวลานะครับมีคราบสนิมบ้างนะครับ ก็เป็นเหรียญที่ หาได้ง่ายนะครับราคายังไม่ถึงหลักร้อยนะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวราคายังไม่ถึงหลักร้อย เหรียญต่อไปก็เป็นเหรียญปี สองพันสิบสี่ นะครับเป็นเหรียญปี สองพันสิบสี่ ซึ่งเป็นเหรียญที่ ราคายังไม่สูงเช่นกันนะครับและเหรียญนี้ก็มีขนาดเล็กนะครับมีขนาดเล็กกระทัดรัด ไม่ใหญ่นะครับ เหรียญต่อไปนะครับ ก็เป็นเหรียญที่มีขนาดเล็กนะครับราคายังไม่สูงนะครับเป็นเหรียญปี สองพันสอง นะครับเหรียญนี้ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญนะครับปี สองพันสอง ซึ่งก็มีคราบสนิมติดเกาะตามเหรียญตามกาลเวลานะครับ เหรียญต่อไปก็เป็นเหรียญที่มีสภาพใช้งานนะครับ เอกลักษณ์โดดเด่นเหรียญนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่มีเสน่ห์ในตัวอีกหนึ่งเหรียญนะครับเหรียญนี้ ราคายังไม่แพงนะครับราคายังไม่แพงหาซื้อ เก็บสะสมได้ง่ายนะครับราคายังไม่ถึงหลักร้อยนะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวราคายังไม่แพงนะครับ เรามาดูเหรียญ เงินตราต่างประเทศที่มีมูลค่าหลายแสนบาทนะครับซึ่งมีการซื้อขายกันไปนะครับ ทั้งผู้ซื้อและผู้ขายที่ ตกลงใจร่วมกันว่าจะขายในราคานี้นะครับซึ่งเหรียญที่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังกำลังรับชมรับฟังอยู่นี้ก็เป็นเหรียญที่หายากมากๆอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นเหรียญที่ นักสะสมเหรียญมีความต้องการเหรียญดังกล่าวนี้นะครับซึ่งก็ได้ มีการซื้อขายกันไปนะครับ อันนี้เป็นด้านหลังของเหรียญนะครับมาดูด้านหน้าของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญเงินนะครับเหรียญเงิน เป็นเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า นะครับของสหรัฐอเมริกานะครับสำหรับเหรียญนี้ ด้านหน้าของเหรียญ โดยภาพรวมแล้วเหรียญนี้ก็มีสภาพที่สวยงามนะครับเก็บไว้อย่างดีนะครับเก็บสะสมไว้อย่างดีซึ่ง เหรียญนี้ก็ได้มีการขายออกไปอยู่ที่ราคา ห้าแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสอง บาทนะครับ ราคาขายอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสอง บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับมูลค่าราคาสูงถึง ห้าแสนกว่าบาทนะครับ ห้าแสนกว่าบาท สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันในช่องของเรานะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการ หาข้อมูลดีๆอันมีประโยชน์แก่ทุกท่านมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับสวัสดีครับ